ทุ่มเกือบครึ่งนะแม่นบ่ แม่นบ่ ครับ เอา นิมนต์ทั้งพุ่นที่ขันหน่อย นิมนต์ทั้งพี่สาวขันหน่อย ผู้หนึ่งผู้หนึ่งประโยคเจ็ดผู้ใดหัน นี่อาจารย์พระครูปลัด ครับ เพิ่นมา <coughs> เอายับเข้ามาขันหน่อย พี่อย่าให้มันว่างขันหน่อย ยับมายับมาขันหน่อย <coughs> ครับ <laughs> เนาะ บอกว่างานใดคือกันเบิดสู่งาน <laughs> ความจริงเพิ่นก็ ผู้น้อยก็เพิ่นบ่อยากมา ผู้ใหญ่มานั่งทางหลังเพิ่นแฮงยับไปยับไปจังซี่นะ <coughs> ความจริงเพิ่นปรับอาบัติ คันพรรษามากไปนั่งทางหลังนะครับปรับอาบัติทุกกฎนี่นี่ คันพรรษาน้อยมานั่งทางหน้าก่อน ก็ปรับอีกนะ มันก็เลย เว้ายากขน่อยก็มันนั้น <coughs> อ้าว <coughs> วันนี้เด้อหลวงตา นัดไว้หนึ่งทุ่มตรง แต่ว่ามันมีเหตุนะ ครูบาอาจารย์เมตตามาเยี่ยมพาญาติพาโยมมา ก็เลยเออได้สนทนากับญาติกับโยมสักนิดครับ เพราะฉะนั้นก็เลย <coughs> เป็นเหตุให้มาช้าครับอันนั้นก็เป็นบุญในส่วนบุญครับ สำหรับวันนี้นั้นหลวงตาก็ขอปรารภ <coughs> วันก่อนก่อนนั้นครับก็ปรารภถึงเรื่อง ของการบวช แม่นตัว จื่อได้อยู่ตัว <coughs> เนาะ ครับก่อนที่จะบวชจงมอบนาคอะไรต่างๆอันนั้นเพื่อ เราจะได้มาฝึกครับ ฝึกให้เป็นนาค เมื่อเป็นบุคคลผู้ประเสริฐแล้ว จึงสมควรบวชเป็นสามเณร เมื่อบวชเป็นเณรถูกต้องตามพระธรรมวินัยแล้ว จึงบวชเป็นพระได้ ถ้าไม่เป็นเณร แม้จะ ทำอย่างไรอย่างไรก็ตามครับ <coughs> อันอื่นสมบูรณ์แต่วัตถุมันวิบัติ ก็ไม่สามารถเป็นพระภิกษุได้ เพราะนั้นพระอุปัชฌาย์นั้นท่านจึงให้ไป ฝึก ไปอบรมครับ ที่วัดสามพระยาที่เดียวครับทั่วประเทศนี่ครับ ท่านเอาใจใส่มากครับเคร่งครัดมากครับ หลวงตาไปเห็นระเบียบของการคณะสงฆ์เนี่ย สอบอุปัชฌาย์เนี่ยรู้สึกว่าเคร่งครัดมาก แล้วก็มีระเบียบจริงๆปูอาสนะอย่างนี้ไม่ได้ครับ ต้องตรงกันจริงๆระเบียบ นั่งโต๊ะเก้าอี้อะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่สมเด็จ <coughs> พระพุทธโฆษาจารย์ <coughs> องค์ก่อนๆนู้นครับ ตั้งไว้ครับเดี๋ยวนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ถ้าใครจะไปขยับไม่ได้ครับ อันนี้สมเด็จท่าน ทันทีเลยครับ เอาไว้ที่เดิมนั่นแหละครับ ตรงอยู่อย่างนั้นทั้งเก้าอี้ทั้ง โต๊ะครับ <coughs> ที่ฝึก ครับซ้อมพระอุปัชฌาย์ครับ นี่เพราะฉะนั้นระเบียบนี่มากจริงๆเวลาฉันเวลาอะไรต่างๆนี่ ท่านสอนหมดเลย ครับสอนผู้ที่จะเป็นพ่อ คือสอนพระอุปัชฌาย์ ครับ พอฉันเสร็จแล้วควรทำยังไง อาหารที่มันเศษ <coughs> มันเป็นขยะทำอย่างไร ครับ สอนหมดเลย ช้อนกลาง และเมื่อฉันเสร็จแล้วจะต้อง เก็บให้เป็นระเบียบอีก ช้อนก็ควรจะรวมใส่ที่ช้อน จานก็ควร ช้อนใส่กันไว้ ถ้วยก็เหมือนกัน ระเบียบยิบเลยครับ <coughs> เวลาให้พรก็เหมือนกันต้องว่าดังๆครับ ครับแล้วก็ชัดเจนด้วย หลวงตาก็ไม่เคยเข้าถึงขนาดนั้นครับพอเมื่อไป ฝึกซ้อมพระอุปัชฌาย์ก็ได้ข้อคิดหลายสิ่งหลายประการ พระสงฆ์เราควรจะอยู่กันอย่างไร ครับ พระอุปัชฌาย์มีหน้าที่อย่างไรอะไรต่างๆสอนหมดครับ <coughs> อันนี้ปรารภให้ฟังวัน นั้นหลวงตาก็ปรารภถึงการบวชครับ ทีนี้มาฟัง อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไร ก็เรื่องนักบวชนี่แหละ ท่านกล่าวไว้มีอยู่ ห้าประเภท อันนี้คือนักบวช จะเป็นแม่ชีก็ตาม พ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ก็ตาม ชื่อว่านักบวช ปราชญ์ท่านอธิบายไว้ <coughs> อุปกีริกา <coughs> บางคนบวชเข้ามาเล่นๆ ไม่ได้ตั้งใจบวช เห็นไหม ประเภทนี้ก็มีอยู่ในโลก อุปกีริกาสารพัดเล่น เดี๋ยวนี้ยิ่งมันเยอะของเล่น บางทีก็เล่นเกม จนตาเปียกตาแฉะ เห็นไหม บางคนก็เล่นนู่นเล่นนี่ เล่นไปเล่นมา จนกิริยามารยาทหมดสภาพเลยก็มี <coughs> มันสารพัดเล่นพูดง่ายๆ อันนี้คือประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สอง อุปชีวิกา บวชเข้ามาเพื่อเลี้ยงชีพ ไม่ได้คิดอย่างอื่น ความหมายประเภทของนักบวช <coughs> ประเภทนี้ก็คือ ขี้เกียจทำมาหาเลี้ยงชีพ อาศัยผ้าเหลือง พอได้อยู่ได้ฉันแล้วก็เป็นวันๆไปก็พอ อื่นไม่ค่อยเอาท่อเอาฐาน ปฏิบัติก็ไม่ค่อยเอา ศึกษาก็ไม่เอา <coughs> หน้าที่การงานของนักบวชไม่ช่วยกันเลย อันนี้บวชเลี้ยงชีวิตเฉยๆก็มี อันนี้ปราชญ์ท่านกล่าวไว้นะ ประการที่สาม อุปทูสิกา <coughs> อันนี้เรียกว่าบวชเพื่อ ประทุษร้าย บวรพุทธศาสนา นอกลู่นอกทางพระธรรมวินัย ไม่สำรวมระมัดระวัง ความคิดก็คิดแบบโลกโลกพูดก็พูดแบบโลกโลกทำก็ทำแบบโลกโลก แล้วถามยังแถมยัง ทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่พระศาสนา ทั้งหมดนั่นแหละ จะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม อันนั้นเรียกว่าบวชเพื่อประทุษร้ายพระศาสนา มันมีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล <coughs> ท่านก็เลยอธิบายไว้ กำหนด เพื่อจะได้ศึกษา อันนี้คือประเภทที่สาม ถ้าเราดูแล้วก็ ผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ยังพูดยังทำ อันนี้นักบวชประเภทนี้ ก็มีอยู่ในโลกท่านว่าอย่างนั้นนะนะ ครับ ประการที่สี่ปมุยหิกา บวชแบบโง่โง่ว่าสันเพิ่นว่า เห็นบ่แม่ชีแม่พราหมณ์พระพราหมณ์ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณรบวชแบบโง่โง่ ก็เรียกว่าบวชหลงงมงาย อย่างที่กลอนท่านเขียนไว้ที่วัดหนองป่าพง หลวงตาไปอ่านดู บวชเพื่อกิน อิ่มอุทร นอนเหมือนสัตว์ แม่ประทับใจมากหลวงตา บวชเพื่อเล่น สารพัด ดังชาวบ้าน บวชแล้วหลง คงโง่ ตลอดกาล หวังนิพพานบวชแล้วบำเพ็ญธรรม แน่ฟังแล้วมันน่าคิด ท่านก็คงจะเอาอันนี้แหละไป ครับ <coughs> เอาไปแต่งครับ ความจริงการบวชนั้นครับ มีจุดประสงค์มากมาย หลายประการ แต่ท่านสรุปพอเหมาะในการศึกษาธรรมะ ของการบวชมีอยู่ <coughs> สามประการใหญ่ๆ หนึ่ง นักบวชทุกประเภท ในพระพุทธศาสนาของเราพูดเฉพาะนะ บวชเพื่อสืบทอด อายุพระพุทธศาสนา อันนี้คือจุดประสงค์ของการบวช ผู้ที่จะบวชต้องรู้อย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ สืบทอดอายุพุทธศาสนาเพราะอะไร เพราะพระสงฆ์องค์เณรจะเป็นแม่ชีแม่พราหมณ์พระพราหมณ์ก็ตามนะนะ <coughs> ขึ้นชื่อว่านักบวช บุคคลนั้นก็ได้นามว่าศาสนทายาท เป็นทายาทในทางบวรพุทธศาสนา เมื่อเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนบวช <coughs> ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้โยมพ่อโยมแม่วงตระกูล เป็นศาสนทายาทด้วย ทายาททางลูก <coughs> ย่อมมีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติของวงตระกูลนั้นๆ สมมติว่าในวงตระกูลนั้นมีมีเงินร้อยล้านร้อยล้านว่างั้นเลยนะ ถ้าทายาทสองคน ถ้าทายาทสองคน ก็มีสิทธิ์ใช้ สมบัติในวงตระกูลนั้น ถ้าแบ่งปัน อย่างน้อยก็ได้คนละยี่สิบล้าน ลูกคนละยี่สิบล้านก็เป็นสี่สิบล้าน เหลือหกสิบล้านก็ให้พ่อกับแม่คนละสามสิบล้าน มีสิทธิ์ใช้ ทรัพย์ อันเป็นมรดกของวงตระกูลนั้น ข้อนี้ฉันใด เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนเมื่อบวชเข้ามาสู่พระธรรมวินัยแล้ว ก็เป็นศาสนทายาท ส่งผลให้โยมพ่อโยมแม่ตลอดทั้งวงตระกูล เป็นศาสนทายาทด้วย ทายาทในบวรพุทธศาสนาของเรานั้น มีอะไรเป็นมรดก จะได้อะไร <coughs> อันนี้เราต้องศึกษาทำความเข้าใจให้มันแจ่มแจ้ง มรดก ในบวรพุทธศาสนาก็คือธรรมะนั่นเอง บางท่านบางคนก็อาจจะ อาจจะ ไม่เห็นความสำคัญของธรรมะ ก็อาจจะมีทางโลกเราเนี่ยนะ แต่ความจริงแล้วนั้น ธรรมะนั้น เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิต เรียกว่าธรรมะชีวิโน มีความเป็นอยู่โดยธรรม ชีวิตของผู้ใดใครก็ตามมีชีวิตอยู่โดยธรรมนั้น ย่อมอยู่ในโลกนี้อย่างองอาจสง่างาม เรียบร้อย แล้วก็สุขสงบเย็น เพราะว่าธรรมะนั้น ถ้าผู้ใด ประพฤติปฏิบัติจนเกิดขึ้นในจิตในใจแล้ว ก็ชื่อว่า ทายาท ได้รับมรดกแห่งธรรม เห็นไหม สมเด็จพ่อแสดงไว้ ผู้เข้าใจในธรรมแล้ว ย่อมไม่เป็นทุกข์ใดๆเลย อันนี้ประการที่หนึ่ง พุทธศาสนาของเราเจริญ มาได้จนตราบเท่าถึงทุกวันนี้ เพราะศาสนทายาท คือพระสงฆ์องค์เณรนี่แหละ ลูกเณรน้อยๆเนี่ย ตลอดทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ สืบทอดมา จึงทำให้บวรพุทธศาสนาของเรานั้น เจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวรมา ตราบเท่าถึงปัจจุบันนี้ ประการที่สอง จุดประสงค์ของการบวช ผู้บวชต้องรู้เพื่ออะไร <coughs> เพื่อเราจะได้มีโอกาสศึกษาหลักธรรม ศึกษาธรรมะ ศึกษาหลักธรรม จะได้นำมาแก้ไขปัญหาชีวิต เห็นไหม จะได้นำมาแก้ไขปัญหาชีวิต เพราะอะไร เพราะชีวิตมันเต็มไปด้วยความทุกข์ จริงหรือไม่จริง ทุกข์ตั้งแต่เกิด แล้วก็แก่ เจ็บปวด ป่วยไข้ แล้วก็ตาย นิมนต์นิมนต์ครับ ตายแล้วก็พลัดพรากจากกันไป บางทียังไม่ตายก็ต้องพลัดพรากจากกัน เพราะฉะนั้นชีวิตมันจึงเต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้าเราจะพิจารณาทำไมมันยังเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าคนแต่ละคนนั้นสร้างกรรมมา บางทีก็สร้างกรรมมาดี ดีมากๆ อันนี้ก็ไม่ลำบากไม่เดือดร้อน แต่ถ้าบางท่านบางคนทีนี้ สร้างกรรมดีบางส่วนไม่มาก แต่เศษบาปมันติดตามมา เพราะฉะนั้น จะไปอยู่กับผู้ใดก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้นั้น ไปอยู่กับภรรยาก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่ภรรยา ไปอยู่กับสามีก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่สามี บางคนเป็นเช่นนั้น และนอกจากนั้น <coughs> เป็นลูก ก็ไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ เป็นหลาน ก็เหมือนกัน เป็นต้น นี่เพราะฉะนั้น จิตของคนมันจึงหาความสงบได้ยาก เป็นทุกข์ ยืนอยู่ก็เป็นทุกข์ นั่งอยู่ก็เป็นทุกข์ นอนอยู่ก็เป็นทุกข์ เดินอยู่ก็เป็นทุกข์ กินอยู่ก็เป็นทุกข์ ทำอะไรอะไรอยู่มันก็เป็นทุกข์ บางคนมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เห็นไหม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆบางคน เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นคนบางคนนี่บ่นบางทีก็เครียด เป็นโรคประสาท นอนไม่ค่อยหลับกินยาระงับประสาท ขนาดพระเรานี่ก็ยังเป็นเยอะอยู่บางที เพราะมันเครียดจัด เห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อชีวิตมันเป็น ทุกอย่างนี้เราจะทำอย่างไร สมเด็จพ่อแสดงหลักธรรมไว้เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิต เห็นไหม เมื่อเราบวชเรามีโอกาสศึกษาหลักธรรม อย่างญาติโยมมีโอกาสก็มาศึกษาหลักธรรม ครูบาอาจารย์มีโอกาสก็ศึกษาหลักธรรมให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เห็นไหม ศึกษาหลักธรรมไม่ใช่เพื่ออวดโลก ไม่ใช่เพื่อหลอกลวงชาวโลกเลี้ยงชีพ ไม่ใช่เพื่อลาภสักการะสมณะชื่อเสียงใดๆไม่ใช่ แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตคือความทุกข์นั่นเอง ทุกข์อันเกิดจากทางร่างกายก็มากมายอยู่แล้ว เพราะอะไรร่างกายมันเป็นรังแห่งโรค เห็นไหม ก่อนจะเป็นโรคนะมันก็แก่อยู่แล้วตั้งแต่ในครรภ์แม่มันก็แก่ เกิดมาแล้วผมต้องงอกเห็นไหม ตาก็ฝ้าฟางบอดก็มีหูหนวกหูตึง ฟันหลุดฟันร่วงร่างกายทุกคนสะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็น เห็นไหม แล้วอ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงตามลำดับจนเดินไม่ไหวมีแต่นั่ง แล้วจะทำยังไง เคยไปไหนมาไหนไม่ได้ก็นั่งโกโซอยู่แล้วจะทำยังไง บ่นทีทีนี้ ในที่สุดก็นั่งก็ไม่ไหวก็มีแต่นอนติดเสื่อติดหมอนหายใจกระแผ่วกระแผ่วจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพ ดูสิ มันเป็นทุกข์ถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันจำเป็นธรรมะนะ ถ้าร่างกายมันสมบูรณ์ดีอยู่อาหารทุกอย่าง เรามีมีอาหาร ให้มันกินอย่างสมบูรณ์มันก็มีกำลังวังชา มีเสื้อผ้าอาภรณ์เพชรนิลจินดาประดับประดามันก็งดงาม มีบ้านมีเรือนให้มันอยู่ติดแอร์ให้มันเย็นมันก็อยู่สบาย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลมัน มันก็พอยังอัตภาพไม่เป็นไปได้ แต่ถ้ามันแก่มากเข้า กินมันก็ไม่อยากกินจะทำอย่างไร กลืนมันก็ไม่ลงอะไรอะไรมันก็ไม่ค่อยอร่อย แล้วไปไหนมาไหนไม่ได้มีแต่นอนติดเสื่อติดหมอนแล้วจะทำยังไง ถ้าไม่มีธรรมะ อย่าหวังเลยว่ามันจะมีความสุข อย่างไรอย่างไรก็ทุกข์จนกว่าจะตาย นอกจากนั้นความเจ็บความปวด นอนอยู่ก็เจ็บก็ปวดนั่งอยู่ก็เจ็บก็ปวดทำอะไรอยู่ก็เหนื่อยก็เพลีย เพราะฉะนั้นเราจึงยืนบ้างเดินบ้างนั่งบ้างนอนบ้างเปลี่ยนอิริยาบถพอเป็นอยู่ได้ จริงหรือไม่จริง วันนี้เรานั่งกี่ครั้งยืนกี่ครั้งเดินกี่ครั้ง นอนกี่ครั้ง ฉันกี่ครั้งถ่ายกี่ครั้งถ่ายเบาถ่ายหนัก ดูสิ มันเป็นทุกข์ถึงขนาดนั้น ร่างกายมันเป็นรังแห่งโรคเดี๋ยวนี้ยิ่งโรคโควิด ขนาดครูบาอาจารย์โทรมาในบางที่บางแห่งหลวงตาก็ว่าอย่าเพิ่งมานะ เพราะว่ามัน มาแล้วมันอาจจะได้กักตัว หลายรูปครับที่โทรมาถาม อันนี้คือโรคภัยไข้เจ็บร่างกายเป็นรังแห่งโรค ถ้าไม่มีธรรมะคุ้มครองจิตมันจะเป็นอย่างไร มันก็ตกวิตกกังวลเป็นทุกข์ เวลาเกิดโรคอะไรมาก็เดือดร้อน กระสับกระส่าย เห็นไหม ในที่สุดทุกชีวิตก็ตาย มันมีความสุขจริงหรือชีวิต พ่อตายแม่ตายผัวตายเมียตายลูกตายหลานตายเหลนตายญาติพี่น้องตายเป็นต้น แต่ละที่แต่ละแห่งดูสิการตาย ส่วนมากก็เป็นทุกข์ นี่เมื่อมันมีการตายเกิดขึ้น และนอกจากนั้นก็พลัดพรากจากกันและกัน อันนี้คือความทุกข์ของชีวิต มนุษย์โลกนี้จึงเป็นโลกแห่งความผิดหวัง ผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์นี้ปรารถนาสิ่งใดๆก็ตาม ไม่มีใครได้สมความปรารถนาเลย ไม่มี คนส่วนมากปรารถนาเรื่องอะไรหนึ่งไม่อยากแก่ สองไม่อยากเจ็บไม่อยากปวดไม่อยากป่วยไข้ไม่อยากเป็นโรค แล้วก็ไม่อยากตายไม่อยากพลัดพรากจากกันและกัน เพราะฉะนั้นผู้ใดใครก็ตามไม่เข้าใจความจริงอันนี้ เขาจึงเป็นทุกข์จนวาระสุดท้ายของชีวิตคือตาย เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายบวชเข้ามานี้เพื่อศึกษาปฏิบัติ ขัดเกลากายวาจาจิตของเรา ให้มันเกิดความบริสุทธิ์บริบูรณ์ เมื่อกายสงบวาจาสงบก็เป็นศีล เมื่อศีลสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจิตก็ไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดขึ้นก็ทำให้สัพพกิเลสทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะปริยุทธานกิเลส นิวรณ์ธรรมห้าประการนั้น สงบระงับลงไป จิตใจจึงผ่องใสขึ้นมา ปัญญาจึงจะเกิดเพราะเหตุนั้น อุปมาเหมือนกันกับน้ำขุ่น ที่เราท่านทั้งหลายเห็นอยู่ แม้เทใส่แก้วก็มองไม่เห็นชัด ใส่ขวดก็มองไม่เห็นชัดที่ขวดเป็นสี ใสๆนะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้สารส้มปูนปลาสเตอร์ เทลงในน้ำเขย่าตั้งไว้นิด ไม่นาน ความขุ่นก็รวมตัวกัน เมื่อรวมตัวกันมันก็เกิดความหนัก แล้วจากนั้นก็ จมลง ไหลลงไหลลงไหลลงหลวงตาทำมานะนะ มันเห็นชัดเจนในภาพอันนี้ คนที่เป็นสมาธิมีสมาธิก็เป็นอย่างนั้น เมื่อความขุ่นจมลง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  จมลงมากเท่าไหร่ข้างบนใสข้างล่างก็ขี้ตะกอน เมื่อประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง <coughs> สามชั่วโมง ข้างบนก็ใสแจ๋วแต่ข้างล่างขี้ตะกอน นอนอยู่ก้นขวดนั้น ผู้เจริญสมา